พี่ชาญ นี่ได้ฟักทองมาอย่างแน่นน่ะ
เส้นหวานอยู่พอดีเลย
ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าผมทำอะไรกับฟักทองนะครับ
โอเค
ไปครับเดี๋ยวตามไปดูหวานเจี๊ยบแน่นอน
ถูกใจ <laughs> โอเคโอเค
มาครับก่อนอื่นเรามาชำเละฟักทองก่อนนะครับ เจาะรูไปเลยนะครับ ระวังมีดบาดด้วยนะ ครับได้แล้วก็ยกออกมาเลยนะครับ อ่า เราใช้ช้อนนะครับ ขูดไส้ขูดเม็ดไล่ออกไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปล้างนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเวลาทำกับข้าวหรืออาหารล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะครับของผมล้างเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราไปล้างต่อ นะครับเรามาทำไส้กันต่อนะครับวันนี้ผมใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับผมจะผสมกันนะครับ นะครับไข่เป็ดให้ความมันนะครับแล้วก็ไข่ไก่ให้ความนุ่มผมจะผสมกันนะครับแล้วก็ไข่เป็ดเนี่ยจะได้สีสันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับดอกไข่เป็ดลงไปก่อนนะครับไข่เป็ดนี่ครับผมล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณสักหกช้อนนะครับหกช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลยใครมีน้ำตาลมะพร้าวก็น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับใครมีน้ำตาลโตนดก็ใส่น้ำตาลโตนดได้นะครับแล้วก็เกลือเนี่ยประมาณสักปลายช้อนชานะครับ ใส่ไปเลย นะครับ กะทิผมใช้กะทิกล่องหนึ่งเลยนะครับ นะครับตามด้วยใบเตยนะครับใบเตยเนี่ยเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่เป็ดนะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ขยำไปเลย นะครับทำกินเองนะครับล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ขยำขยำไปเลยนะครับให้น้ำใบเตยออกด้วยแล้วก็น้ำตาลละลาย นะครับขยำให้เข้ากัน จะกรองสองชั้นนะครับผ้าที่ผมใช้นี่ก็ผ่านการใช้งานมาหลายรอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามากรองกันซักเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ กรองเอาพวกกาก ไอ้ใบตงใบเตยพวกนี้ออกนะครับ พวกกากน้ำตาล ครับเราก็บีบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเทใส่ น้ำเต้าของเรานะครับ ครับเวลาเวลาเราเทไส้ของเราไปเนี่ยเราเทแค่ แคมตรงนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องให้ล้นนะครับ น่าจะพอดีลูกนี้นะครับลูกเย้ยนะครับน่าจะหมดพอดีอ่าพอดีเลย นะครับ เวลานึ่งนะครับก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ สักชั่วโมงนะครับแต่ได้ สี่ห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนี่เราจะมาเปิดฝาเลยทิ้งเผื่อไม่ให้น้ำเต้าเราจะแตกนะครับ นะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เราก็มาดูนะครับก็จิ้มไปดูเทสดูนะครับ ว่าไม่มีอะไรติดขึ้นมานะครับ แสดงว่าของเราสุกแล้ว นะครับ หน้าตาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับใครสนใจมั่งนะครับรับประกินไหม